สวัสดีค่ะ แม่กุหลาบและน้อง
ชูใจค่ะ
แม่แม่ทักเข้ามาถามนะคะว่าทำยังไงน้องชูใจถึงสามารถจำคำศัพท์และประโยคต่างๆ ได้มาก วันนี้แม่จะมาแชร์วิธีการสอนนะคะ แม่สอนคำศัพท์น้องชูใจผ่านประโยคที่ใช้จริงในชีวิตประจำวัน จะทำให้น้องจำคำศัพท์ได้และจำประโยคได้นะคะ ยกตัวอย่างประโยคที่เราใช้งานกันบ่อยๆนะคะ เปิดประตูให้แม่หน่อยค่ะ
Open the door for me.
ปิดประตูให้แม่ด้วยค่ะ
Close the door for me.
ปิดประตูเบาๆนะคะ
Close the door gently.
อย่ากระแทกประตู
Don't slam the door.
อย่าเปิดประตูทิ้งไว้
Don't leave the door open.
เปิดไฟด้วยค่ะ
Turn on the lights.
ปิดไฟนะคะ
Turn off the lights.
เปิดพัดลมค่ะ
Turn on the fan.
ปิดพัดลมด้วยค่ะ
Turn off the fan.
เอาจานวางไว้บนโต๊ะ
Put the plate on the table.
เอาชามวางไว้ในอ่าง
Put the bowl in the sink.
ขอน้ำให้แม่หนึ่งแก้วด้วยค่ะ
Bring me a glass of water.
เช็ดโต๊ะให้สะอาด
Wipe the table cleanly.
อย่าลืมเอาขยะไปทิ้งนะคะ
Don't forget take out the trash.
อย่าลืมกวาดบ้านให้แม่ด้วย
Don't forget sweep the floor.
หนูถูพื้นหรือยังคะ
Did you mop the floor?
ขึ้นไปบนชั้นสองนะคะ
Go to the second floor.
อย่าลืมจับราวบันไดให้แน่น
Don't forget hold the railing tightly.
มานั่งกับแม่นะคะ
Come and sit with me.
นั่งให้เรียบร้อย
Sit properly.
อย่าลืมทำความสะอาดห้องด้วย
Tidy up your room.
ไปแปรงฟันนะคะ
Go brush your teeth.
ล้างหน้าด้วยค่ะ
Wash your face.
ถึงเวลานอนแล้วค่ะ
It's time to sleep.
เป็นประโยคที่เราสามารถนำไปฝึกพูดกับลูกได้ในชีวิตประจำวันนะคะ จะได้ทั้งประโยคแล้วก็คำศัพท์ในนั้น เทคนิคในการสอนลูกให้พูดภาษาอังกฤษเพื่อให้จำคำศัพท์และประโยคได้ดีก็คือ สอนในสถานการณ์นั้นๆนะคะ ไม่ต้องท่องจำแต่ให้พูดอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวันค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Hello, my name is Chujai. I'm a little sheepdog.
You not a sheepdog.
<laughs>
You are a little dog.
I'm a sheepdog.